เราควรมีมุมมองยังไงกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ เดี๋ยวเราลองมาฝึกร่วมกันเลยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องยอมรับก่อนนะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรบนโลกนี้ก็แล้วแต่นะครับ หรือการสร้างชีวิตเนี่ย ยังไงมันมีปัญหาเข้ามาในชีวิตเราแน่นอน เห็นด้วยไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่เราทำนะครับ หรือธุรกิจส่วนตัวที่เรากำลังจะมุ่งมั่นในการปั้นมันขึ้นมาเนี่ย เชื่อเถอะฮะว่ามันมีปัญหาทั้งที่เราเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าว่ามันมี และปัญหาที่เราเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดนะครับว่ามันจะมา แต่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเรายอมรับแล้วว่าปัญหาเนี่ยยังไงมีให้แก้แน่นอน มีให้เจอแน่นอนเนี่ย เราต้องเป็นหนึ่งคนนะครับที่อย่าอ่อนแอง่ายเกินไปกับปัญหานะครับ เราต้องเป็นหนึ่งคนนะครับที่เป็นคนที่เจอปัญหาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเจออะไรนะครับ เราก็ไม่ไหวเจออะไรเราก็ท้อ เพราะตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากเจอปัญหาเลย เราไม่พร้อมเจอปัญหาเลยเนี่ย มันไม่มีงานไหนบนโลกนี้หรอกครับ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ โดยที่เราไม่ต้องผ่านปัญหา พวกเราเห็นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเริ่มต้นนะครับ เราต้องมองอย่างนี้ก่อนครับว่า ปัญหาของเราเนี่ยมันจะพาเราไปประสบความสำเร็จครับ เราลองมองดีๆนะครับ การที่วันนี้เราทำงานประจำ การที่เราได้เงินเดือนทุกวันนี้อยู่เนี่ย เงินเดือนที่เราได้นะครับ มันเป็นการได้เงินจากการที่เราเนี่ยไปแก้ปัญหาให้กับเจ้าของบริษัท เราก็เลยได้เงินเดือนเขาก็เลยจ้างเราไง หรือถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัว การที่ลูกค้าเขามาซื้อของกับเราเข้ามาอุดหนุนเราเนี่ย ก็เพราะบริการหรือสินค้าของเราเนี่ยมันไปช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น รายได้เรามากับปัญหานะฮะ ปัญหาเป็นตัวพาเงินมาให้เรา ปัญหาเป็นตัวพาความสำเร็จมาให้เรา เพราะฉะนั้น การที่เราเอาปัญหามานะครับ แล้วเราก็มาแบบมาฝังตัวเองนะครับ จมดำดิ่งเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาปัญหาเนี่ยนะครับมาเป็นขั้นบันได ค่อยๆพาเราสูงขึ้นสูงขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น ตรงนี้แหละฮะคือสิ่งที่เราต้องมอง เพราะฉะนั้นครับ อย่ากลัวปัญหา ยิ่งเจอปัญหายิ่งดี แสดงว่าเรากำลังจะเติบโตมากขึ้น แล้วแน่นอนนะครับ บางทีปัญหามันมีเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะเข้ามา หลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ หรือมันมีหลายๆอย่างที่มันสะสมก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย แต่เราต้องบอกกับตัวเองนะครับว่าปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้กุ้ม บางคนนะครับ เอาปัญหาเอามากุ้มอย่างเดียวเลยไม่ยอมแก้ สุดท้ายมันก็ได้แต่กุ้ม จริงไหมครับ แต่การแก้ปัญหาสำคัญคือ เราต้องทยอยแก้ปัญหาเอาครับ บางทีหลายๆปัญหาเกิดขึ้นพร้อมกัน เราก็อาจจะไม่ได้เก่งพอที่จะแก้ทุกปัญหาพร้อมกันได้ แล้วบางทีบางปัญหามันแก้พร้อมกันไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่การทยอยแก้นะครับ หลักคิดเหมือนกับตอนสอบข้อสอบเลย พวกเราเคยสอบข้อสอบไหมฮะ เราเคยสอบปุ๊บแล้วเจอข้อที่ทำไม่ได้ไหม ติดนะฮะ แต่ถ้าเราติดกับข้อสอบข้อนั้นนานเนี่ย บางทีหมดเวลาเราก็ไม่ได้ทำข้ออื่น กลายว่าคะแนนไม่ดีตก เพราะฉะนั้นเหมือนกัน เวลาเราแก้ปัญหานะครับ แก้ข้อง่ายก่อนทำในเรื่องที่เราคิดว่าตัวเราสามารถทำได้เองก่อน ถ้าในมุมเต้นะครับ การแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือ ปัญหาที่เราแก้ได้ด้วยตัวเอง ตัวเราคนเดียวเอง อันไหนเราแก้ได้ตัวเราเองเลย อันนั้นแหละง่ายสุดนะ เพราะถ้าปัญหาไหนมันต้องแก้ด้วยปัจจัยอื่นนะครับ แบบเฮ้ยต้องให้คนนั้นมาช่วยต้องให้คนนี้มาช่วยจริงๆ หรือมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองอย่างเงี้ย คือบางทีมันเกินความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ ไปรอทั้งหมดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแก้ข้อง่ายก่อน เริ่มที่ตัวเรา แต่การแก้ปัญหานะครับ เราเนี่ยก็ต้องถอยกลับมาก่อนนะครับ เราต้องแยกครับว่าปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้เนี่ย อย่าปล่อยให้มันรวมเป็นก้อนเดียวกันอีลุงตุงนังนะครับ เราต้องจำแนกก่อนว่า ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาในธุรกิจ หรือปัญหาในชีวิตส่วนตัว ต้องแยกนะครับ อย่างเช่นปัญหาส่วนตัวอะไร คนในครอบครัวไม่อยากให้เราทำหรือเรื่องของที่ทำงานของเรา หรือเรื่องของเอ่อต้นทุนในการทำธุรกิจของเรา อาจจะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์ เรื่องของเวลา เรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เราอาจจะยังไม่พร้อม ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวของเรา ซึ่งเอาจริงๆนะครับ บางทีเราก็ต้องแก้ด้วยตัวเราเอง เพราะขนาดเราทำงานประจำ เราไปสัมภาษณ์งาน เราก็คงแบบไม่ได้บอกเจ้านายเราเนาะว่าเจ้านายครับ ที่ทำงานกับบ้านผมมันอยู่ไกลอะครับ ทำยังไงดี เอ่อ เจ้านายครับเอ่อพอดีว่าภรรยาผมไม่ค่อยอยากให้ทำงานกับเจ้านายอะครับ ทำยังไงดี คือเราคงไม่ปรึกษาเจ้านายหรอกจริงไหมฮะ เราก็คงไปแก้ด้วยตัวเราเอง เพราะมันคือปัญหาส่วนตัวจริงไหมครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาในธุรกิจนะครับ แน่นอนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราเนี่ยอาจจะยังแนะนำสินค้าได้ไม่ดีพอ แนะนำใครเขาก็ไม่เอา หรือตัวเราเองนะครับ อาจจะยังพูดอธิบายอะไรบางอย่างเนี่ยยังไม่ได้รู้เรื่องมากพอทำไมองค์กรของเรายังไม่เติบโตเท่าที่ควร ทำไมยังไม่มีคนเห็นด้วยในธุรกิจกับเรา ตรงเนี้ยมันคือปัญหาในธุรกิจ อ่ะ โอเค มันก็ต้องแยกกัน เพราะปัญหาส่วนตัวนะครับ โค้ชของเราหรือ upline ของเราเนี่ย เขาไปช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ จริงไหมครับ จะรอให้โค้ชเราไปคุยกับแม่เราไปคุยกับแฟนเราให้อย่างนี้เหรอ หรืออะไรก็แล้วแต่คือ แต่ว่าไม่ใช่ครับ ปัญหาส่วนตัวเราเราก็แก้เอง แต่ปัญหาในธุรกิจอันนี้แหละครับ โค้ชจะช่วยเราได้ จะสนับสนุนเราได้ อ่ะ โค้ชมาช่วยติวเรา โค้ชมาช่วยสอนงานหรือเบื้องต้น โค้ชของเราจะทำให้เราดูก่อนให้เราได้ copy ได้ง่ายๆ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นต้องแยกออกมาก่อนนะครับ อย่ามาปนกัน บางคนปนมั่วครับ แล้วมันไม่แก้อะไรสักอย่างเลย และบางอย่างนะครับ เอาปัญหาส่วนตัวมาโทษธุรกิจนะครับ แบบเนี้ยที่ฉันไม่มีเวลาที่ฉันไม่มีเงินเนี่ย ก็เพราะมาทำธุรกิจนี้แหละ แต่พอมาแกะดูดีๆ เงินส่วนมากไปใช้กับงานอื่น เอาไปลงในธุรกิจอื่นแล้วเจ๊ง แล้วก็มาโทษธุรกิจ แต่เรื่องที่อยากจะให้กำลังใจพวกเรานะครับ มีหลายคนในองค์กรของเต้เลยนะครับ ที่เริ่มต้นนะครับ ก็คือมีปัญหาเยอะส่วนตัวนะ แต่ก็มุ่งมั่นทำธุรกิจครับ แล้วพอธุรกิจเติบโตประสบความสำเร็จในธุรกิจมากขึ้นนะ กลายเป็นว่าปัญหาที่เป็นปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาในชีวิตเนี่ยหายไป ตอนแรก คนที่บ้านไม่เห็นด้วย แต่พอ success เติบโตมากขึ้นนะครับ มีรายได้หลักแสนเนี่ย ที่บ้านเชียร์เลย ที่บ้านให้กำลังใจเลย ตอนแรกบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ ต้องประชุม ต้องออกไปทำงาน แต่พอประสบความสำเร็จนะ ก็แบบมีเวลามากขึ้น ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอเราแยกออกมาเป็นปัญหาที่เกิดในธุรกิจนะครับ เกิดในงานของเราเนี่ย ก็ต้องแยกเป็นสองส่วนอีกนะครับ ก็คือมันเป็นปัญหาในเรื่องของวิธีคิด หรือปัญหาในเรื่องของวิธีการ ง่ายกว่าคือเรื่องของวิธีการครับ อันไหนที่เรายังทำไม่เป็น ก็แค่เรานะครับ กลับไปเรียนรู้ สิ่งที่จะทำให้เราเติบโตในธุรกิจได้คือทักษะครับ ทักษะมาจากอะไร มาจากการที่เราเอาความรู้ที่เรามีเนี่ย เอาไปฝึกครับ เอาไปฝึกฝน เอาไปทำบ่อยๆ จนกลายเป็นทักษะ ทุกอาชีพบนโลกนี้นะครับ ไม่มีใครเอาความรู้มาทำมาหากิน ทุกอาชีพบนโลกนี้ล้วนแต่เอา skill ครับ เอาทักษะมาทำมาหากินทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาด้านวิธีการ เรียนรู้ครับ เรียนรู้แล้วฝึกเยอะๆครับ ฝึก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  เดี๋ยวก็เป็นเอง และปัญหาในเรื่องของวิธีการมันก็จะหมดไป แต่ถ้าเรื่องของวิธีคิดครับ อันนี้สำคัญนะครับ สิ่งที่เราคิดติดอยู่ตอนนี้คือเรื่องอะไรนะฮะ ถ้าเป็นเอ่อเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับ เราไม่กล้าชวนใครเพราะยังไม่มั่นใจในธุรกิจ อ่ะ ก็ต้องไปหาข้อมูลจนเรามั่นใจในธุรกิจนะครับ เรานะครับอาจจะติดในเรื่องของเฮ้ย เรารู้สึกว่าโค้ชของเราเขาไม่ค่อยช่วยเหลือเรา โค้ชเราเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับเรา อ่ะ สมมติเราคิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องพยายามปรับจูนนะครับ เราก็ต้องปรับมุมมองเพราะอะไรที่เราคิดไม่ถูกต้องหรือคิดไม่ดีจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตแน่นอน แล้วเราเชื่อไหมครับว่าปัญหาส่วนมากที่เกิดกับรายบุคคลนะครับ ส่วนมากเลยนะ เกิดจากการที่ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือคุยกันน้อยเกินไป ไม่ค่อยเจอนะ ที่คุยกันเยอะแล้วมีปัญหา บางทีบางคู่นะที่มีปัญหากันเนี่ย แค่กลับมาคุยกัน กลับมาเปิดใจปรับจูนกันนิดหน่อยนะครับ เอ้าวันนั้นฉันคิดไปเองเหรอเนี่ย โอ้ยวันนั้นอ๋อทำไมไม่ได้คุยกันนะ เนี่ยมีอย่างนี้หลายคนเลย เพราะฉะนั้นนะครับ บางทีแค่กลับมาคุยกัน และเมื่อเจอปัญหานะครับ วิธีแก้ปัญหาเนี่ยมีสามอย่าง เราลองเลือกปฏิบัติกับปัญหาดู บางปัญหานะครับ อย่างแรกเลยคือแก้ได้ง่ายๆเลยนะครับ แค่เราเนี่ยเก่งขึ้น ก็อย่างที่เต้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือแค่เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น บางทีที่เราไม่เติบโต เพราะเรายังพูดตรงนี้ไม่ค่อยรู้เรื่อง บางทีที่เรายังโตไม่ได้ ก็เพราะว่าเรายังสอนงานเรื่องนี้ไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย แค่เราทำได้ โตแล้ว แค่เราทำได้ปัญหาหายไปแล้ว เห็นไหมฮะ แต่บางปัญหานะครับ มันไม่เกี่ยวกับการเก่งขึ้น บางปัญหานะครับ ต้องยอมรับว่าเราต้องข้ามไปก่อน บางอย่างเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาครับ บางอย่างต้องใช้เวลาเท่านั้นเลย อ่ะ บางที เรารู้สึกว่าถ้าคนนี้ทีมงานของเราคนนี้ตัดสินใจทำนะเขาประสบความสำเร็จแน่นอนเขาโตแน่นอน แต่วันนี้เขาไม่ทำไงเขาไม่ทำถ้าเขาทำมาโตแต่เขาไม่ทำไงบางทีนะครับถูกคนแต่ผิดเวลา เพราะอะไรบางอย่างนะครับบางปัญหาเราต้องข้ามไปก่อนครับไปทำตรงอื่นก่อนเพราะถ้าเราไปจมอยู่กับตรงนั้นเลยเนี่ยบางทีนะครับเราก็ไม่เติบโตเหมือนกันนะ บางปัญหานะครับ บางทีเราต้องเลือกที่จะปล่อยไปครับปล่อยวางครับในธุรกิจนี้นะครับปัญหาใหญ่ๆเลยมันไม่ใช่เรื่องของเงินเพราะธุรกิจเราต้นทุนต่ำมากจริงไหมฮะสต็อกก็ไม่ต้องมีนะครับสตาฟก็ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ไม่ต้องมี แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาบั่นทอนเรามันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่ามันเป็นเรื่องของอ่ะ ไหนบอกจะมาแล้วไม่มา ไหนบอกจะทำแล้วไม่ทำไหนรับปากแล้วไงแต่ทำไม ไม่ทำอย่างที่พูดล่ะ อะไรแบบนี้ที่มันทำให้เรารู้สึกแบบหมดกำลังใจหรือท้อแท้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ต้องมันพูดง่ายนะฮะแต่เข้าใจว่ามันทำยากนะครับเราก็ต้องพยายามปล่อยวางให้เป็นเหมือนกับบางทีนะครับที่เราอกหักอะถ้าอยู่เฉยๆอยู่บ้านนะครับบางทีโอ้โหฟุ้งซ่านนะครับจิตตกก็ยิ่งดาวลงไปเรื่อยๆจริงไหมครับเขาบอกอกหักเนี่ยห้ามอยู่บ้านนะฮะต้องไปทำนั่นทำนี่นะครับไปทำกิจกรรมอยู่กับเพื่อนอะไรจะได้ลืมเธอเห็นไหมฮะเหมือนกันนะครับในธุรกิจนี้เหมือนกันเวลาเราเนี่ยเจออะไรบางเรื่องที่มันมันบีบเค้นหัวใจเราบั่นทอนกำลังใจเรานะครับให้เราเนี่ยทำเลยฮะทำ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 ไปเลยทำไปเยอะๆครับเขาเรียกว่าให้ทำจนลืมท้อ อย่าปล่อยให้ตัวเองท้อจนลืมทำ ตรงนี้สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องปล่อยวางครับเพราะเรานี่แหละคือคนที่เจ็บเองถ้าเราไม่ปล่อยวางบางทีคนที่เขาทำเราอ่ะเขาลืมไปแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจไปแล้วว่าเฮ้ยเรารู้สึกยังไงนะเห็นไหมครับบางปัญหาแค่เราเก่งขึ้นจบ บางปัญหาแค่เราข้ามมันไปก่อน รอวันเวลาที่เหมาะสมจบ บางปัญหาเราแค่ปล่อยวางก็จบครับ เราต้องเลือกนะครับที่จะปฏิบัติกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเราด้วย สำคัญที่สุดต้องบอกตัวเองนะครับในวินาทีที่เราอยู่ท่ามกลางปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ยเราต้องเรียนรู้ต่อเนื่องครับอย่าหยุดเรียนรู้เด็ดขาดนะครับและคุยกับคนสำเร็จบ่อยๆคุยกับโค้ชที่อยู่ในระบบที่ประสบความสำเร็จเยอะๆครับสำคัญมากอย่าทำตรงข้ามนะครับบางคนเลือกปฏิบัติผิดพอเจอปัญหาเยอะๆนะครับแกล้งตายเคยเจอว่าแกล้งตายไหมคือ ไม่เข้าเรียนรู้หายไปเลยบางคนนะครับโค้ชจะคุยด้วยไม่คุยโทรศัพท์ไปไม่รับไลน์อ่านก็ไม่ตอบอะไรแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะการที่เรา อยู่กับคนประสบความสำเร็จ เราอยู่ในบรรยากาศของคนที่ใจสู้เนี่ยนะครับ บางทีการที่เราอยู่ใน atmosphere นะครับ อยู่ในบรรยากาศที่ดีเนี่ย มันจะทำให้ attitude เราเปลี่ยนครับ ความคิดเราเปลี่ยน บางทีท้ออยู่นะครับ คุยกับคนสู้ๆบ่อยๆเนี่ย กลับมาสู้ได้ บางทีหมดหวังไปแล้วนะครับ คุยกับคนมีหวังเยอะๆเนี่ย กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งก็มีเหมือนกัน เหมือนเตาไฟอะครับ เตาถ่านนะฮะ ไฟลุกเต็มไปหมดเลย เอาถ่านที่ร้อนที่สุดออกไปจากเตาแป๊บเดียวนะครับ ถ่านที่อยู่นอกเตามอด จริงไหม แต่ถ้าเราเอาถ่านที่มอดกลับมาอยู่ในเตา แป๊บเดียวครับ ถ่านนั้นก็จะกลับมาไฟลุกอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเองนะครับ เราอย่าเป็นถ่านที่อยู่นอกเตาเด็ดขาด ในวันที่เราเจอปัญหานะครับ ต้องเอาตัวเองกลับมาอยู่ในเตาสำคัญมาก แล้วเชื่อเถอะครับว่าตอนแรกท้อท้อเหี่ยวเหี่ยวไม่อยากทำแล้ว แต่พอความคิดเปลี่ยนความหวังมา ความมุ่งมั่นมี เราก็กล้าลงมือทำอีกครั้งหนึ่งกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งทำไปทำไป ท้อกลับมาเข้าบรรยากาศ เปลี่ยนความคิดคุยกับคนใจสู้ กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งเอาวะ อีกตั้งหนึ่งลุยต่อ กระเถิบความสำเร็จขึ้นมา แต่ท้ออีกแล้ว กลับมาเข้าบรรยากาศคุยกับคนสำเร็จ เปลี่ยนความคิดสู้อีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเราทำได้สิวะ กลับไปทำอีก กระเถิบความสำเร็จ กระดึบขึ้นมาอีก อ่ะท้ออีกแล้วเจอปัญหา กลับไปหาคนสำเร็จ กลับไปคุยกับคนที่มุ่งมั่นเหมือนกัน วนแบบเนี้ยฮะ วนแบบเนี้ยมันเหมือนกับมือถืออะแบตหมดก็ชาร์จ แล้วก็ออกไปใช้ พอแบตใกล้หมดก็กลับมาชาร์จ แค่นี้เองครับ เราก็ต้องรู้ครับว่าปัญหาบางทีมันมันใช้แบตเรา บางปัญหามันเปลืองแบตเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราใกล้ใกล้แบตหมดแล้ว ก็ต้องกลับมาชาร์จ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ การที่เราเจอปัญหาเป็นเรื่องปกติ ฟังอีกทีนะฮะ การที่เราเจอปัญหาเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าเรามองแต่ปัญหาเราจะได้ปัญหา แต่ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเรามองเป้าหมายครับ เราจะได้ทิศทางในการเดินทางข้ามปัญหาไปสู่เป้าหมายสำคัญมากนะครับ คุยปัญหาได้ปัญหานะครับ บนปัญหาปัญหามันจะยิ่งมา อยากให้พวกเรานะครับมองครับว่าปัญหาที่เราเจอ อยากให้มองว่ามันคือห้องเรียนครับ อย่าเอาปัญหาที่มีเข้ามามาเป็นห้องขัง ว่าฉันทำไม่ได้แล้ว ฉันขมขื่นเหลือเกิน ฉันคือคนล้มเหลว ครั้งนี้ล้มเหลว ครั้งนี้เจอปัญหา ใช่ว่าครั้งหน้าเราจะผ่านไม่ได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เรามองหลายๆธุรกิจนะครับ การเจอปัญหาของเขา มันทำให้เขาขาดทุน มันทำให้เขาเป็นหนี้ทำให้เขาเจ๊งนะครับ บางทีเป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน หลายๆงานประจำปัญหาที่เขาเจอคือการโดนไล่ออก คือการโดนลดเงินเดือน แต่ปัญหาที่เราเจอในธุรกิจที่เราทำอยู่ตอนนี้คือ เราแค่ถูกปฏิเสธ เราแค่บางทีมันเป็นปัญหาที่เล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับงานอื่นๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอแค่เราเรียนรู้และมุ่งมั่นนะครับ เดินไปข้างหน้าต่อ ปัญหาเป็นเรื่องปกติ ยังไงก็ต้องเจอ แต่สำคัญที่สุดคือกำลังใจครับ ปัญหาไหนที่มันไม่ทำให้เราตาย ปัญหานั้นจะทำให้เราเติบโตครับ เจอปัญหาปุ๊บ ยิ้มสู้นะครับ เป็นใจให้ครับ